ศึกเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ มีแนวโน้มว่าจะมีความดุเดือดและเข้มข้นกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายมานานกว่า 8 ปี แต่การเลือกตั้งอบต.รอบนี้ยังเป็นการหยั่งเสียงก่อนการเลือกตั้งใหญ่หรือการเลือกตั้งสสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งอบต.นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นฐานเสียงสำคัญค่ะของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งเมื่อมาดูในสนามเลือกตั้งอบต.นะคะก็จะพบว่ามีขั้วการเมืองสำคัญที่ลงชิงชัย 3 ขั้วด้วยกันค่ะ ขั้วแรกคือขั้วของพรรคพลังประชารัฐ ขั้วที่ 2 คือพรรคเพื่อไทยค่ะ และขั้วที่ 3 คือคณะก้าวหน้า เมื่อไปดูข้อมูลการเลือกตั้งท้องถิ่นในปี 2563 ในการเลือกตั้งนายกอบจ.ล่าสุดนะคะ ก็พบว่าพรรคเพื่อไทยค่ะ มีชัยชนะใน 10 จังหวัด จากการส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง 25 จังหวัด ซึ่งก็ไม่ถึงครึ่งนะคะ ในขณะที่คณะก้าวหน้าค่ะ ไม่ได้รับชัยชนะในส่วนของนายกอบจ.เลยแม้แต่จังหวัดเดียวทำให้มีการจับตากันว่าคณะก้าวหน้านะคะ ก็จะทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดนะคะ เพื่อจะมีชัยชนะในศึกเลือกตั้งอบต.ค่ะ ซึ่งจะมีนัยสำคัญในการต่อสู้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองในภาพใหญ่ด้วย ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นนะคะ ไม่ได้ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อปี 2563 ค่ะ แต่ว่าในการเลือกตั้งอบต.รอบนี้นะคะพรรคพลังประชารัฐประกาศจะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งอย่างแน่นอน แต่ที่น่าสนใจก็คือจะไม่ส่งในนามของพรรคค่ะ นั่นก็หมายความว่าจะไม่ได้ใส่เสื้อของพรรคพลังประชารัฐลงหาเสียงเลือกตั้งนะคะ แต่แม่ทัพในการเลือกตั้งแน่นอนค่ะว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคคนปัจจุบันค่ะ ที่แม้จะมีผลงานในการเลือกตั้งซ่อมสสนะคะ สามารถเอาชัยชนะมาได้ โดยยุทธศาสตร์ป่าล้อมบ้าน บ้านล้อมเมืองและเมืองล้อมนคร แต่ก็ต้องเข้าใจว่านะคะการเลือกตั้งซ่อมสสนั้นนะคะ เป็นการเลือกตั้งเพียงแค่เขตเดียวค่ะ ซึ่งก็สามารถจะทุ่มสรรพกำลังต่างๆลงไปได้ แต่ในศึกเลือกตั้งอบต.นั้น มีหลายแห่งคือเกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นการท้าทายอย่างยิ่งว่าสนามนี้นะคะจะเป็นสนามที่เดิมพันบารมีและอนาคตของร้อยเอกธรรมนัสท่ามกลางมรสุมต่างๆภายในพรรคพลังประชารัฐค่ะ